ฉากที่ทันจิโร่ต้องเลือกระหว่างชีวิตของน้องกับชีวิตของคนบริสุทธิ์ มันเป็นฉากที่แบบผมยกให้เป็นฉากที่ deep ที่สุดในดาบพิฆาตอสูรตั้งแต่มีมาเลยนะ เราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้กันสักเท่าไหร่นะครับ ตลอดทั้งเรื่องที่เป็นแนวธรรมะชนะอธรรม เส้นทางของวีรบุรุษปราบอสูรต่อสู้มันๆ ที่จะมีฉากที่มัน deep ลึกซึ้งอย่างนี้ มันเป็นฉากที่เล่นกับความเป็นคนน่ะความเป็นมนุษย์ ว่าในช่วงเวลาคับขัน ช่วงเวลาที่ต้องเลือก คุณจะเลือกอะไร เลือกที่จะเห็นแก่ผู้อื่น หรือเลือกที่จะเห็นแก่ตัว ซึ่งทันจิโร่เลือกอย่างหลังครับ นั่นคือเลือกที่จะกอดน้องสาวไว้นั่นเอง ก็ปกติแหละครับ แท้จริงแล้วคนเราเป็นคนเห็นแก่ตัว ทันจิโร่เองก็เห็นแก่ตัว ไม่ได้โลกสวย จึงไม่เข้าไปช่วยช่างตีดาบ จนกระทั่งเนสโกะตัดสินใจเลือกให้เขา มัน feel แบบถ้าระหว่างเลือกฆ่าแม่ของตัวเอง กับเลือกฆ่าคนทั้งเมือง คุณจะเลือกอะไร ระหว่างเลือกฆ่าคนทั้งโลก กับปล่อยให้เพื่อนของคุณต้องตาย คุณจะเลือกอะไร แบบที่นักรีวิวเขาพูดถึงกันกับอนิเมะที่เขาบอกว่ามัน deep deep ลึกซึ้ง ขยี้ในหลากหลายมุมมองความคิดจิตใจของตัวละครนะครับ จริงๆไยบะก็ยังมีฉากที่ deep อีกหลายๆฉากนะครับที่ผ่านมา สังเกตได้จากภาพเชิงสัญลักษณ์ เทคนิคการเล่าเรื่องบางอย่างที่ชวนให้ผู้ชมได้คิดไปกับมัน ผมอาจจะได้พูดถึงในโอกาสหน้า ไยบะเองก็ไม่ใช่แค่ว่าเป็นอนิเมะต่อสู้เฉยๆ ก็มีกิมมิคอะไรแบบนี้อยู่ที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ